เอาสวัสดีเพื่อนๆ <coughs> มาดูกัน แซลงเอาแหมาส่ง จบไหม ทำสวนแล้วได้อะไรแซลง
ได้ความสุขครับ
ได้เดินไป นั่นแหละถือดีๆกล้องจะเดินยังไงก็ช่างถือดีๆนั่นแหละ สวยหรู <laughs> ไปเลยช่างภาพไปก่อน เออ เออทำอย่างนั้นนะสิเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละดี เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะให้มาถ่ายทำแบบพญานาคด้วยนะ
ครับ
พญานาคมาส่ง อนาคอนด้าเข้าหกนิ้ว เอาเลนกลางไป เออนั่นแหละ ไอ้วันนี้รับเงินกี่พันบ้างวันนี้ ฮะ
สองครับ
ฮะ
สองครับ
สองพันสบายเลย
เรื่อยๆครับ
อันนี้ไปตัดกี่ชั่วโมงตัดกี่ชั่วโมงนะ
นี่จะเป็นชั่วโมงเลยครับผม
ชั่วโมงหนึ่งได้เงินสองพัน
โอ้นานกันกว่าจะได้ยากเยอะ
คนอื่นเขาลำบากไหม
มาครับ
ฮะ
ครับ
คนอื่นเขาลำบากกว่าเราไหม
ครับ
ทำงานชั่วโมงได้เงินสองพันแล้วเนี่ยนะ เออนั่นแหละ ไปออกไปล้างไป ล้างไปเลย ช่างภาพดีๆสิ สวนสวยไหมดูในเฟรมดิ
สวยครับ
ในเฟรมอ่ะ
สวยครับ
ไปเดินไปเลย เออ เมื่อวานได้ลงนี่ไปเขามีคนมาถามซื้อจอบอีกว่ะ
อะไรครับ
มีคนมาถามซื้อจอบอีก ก็บอกให้ไปซื้อเอา ไปซื้อในเพจมันซื้อซื้อในเพจเสร็จแล้วก็ไปด้ามจอดไปหาไปสั่งให้เขาทำ handmade ให้
อืม ครับ
กบเยอะว่ะ กบธรรมชาติเข้ามาว่ะใช่ลง
ใช่ครับ ผมมาจากมันมันได้หลบเพราะ มันมีต้นมะพร้าวมันหลบ
เอาให้มันโดนสิวะช่างภาพไม่ดูเฟรมเลย เออนั่นแหละ เกี่ยวข้าวยัง
ยังครับ
เอาแล้วบ่อยไปขนข้าวคืออะไร
โอ้ข้าวน้องครับ
ฮะ
ข้าวน้องครับ
ของหมอน้อง
ครับ
ของเรายังไม่เกี่ยว
ยัง ยังไม่เกี่ยวครับ ปลากินหมดแล้ว
มันไม่แพร่พันธุ์หรอกมันไม่พันหรอกปลามันเยอะ
ครับ
เดี๋ยวปลาต้องมาลงอีกสองร้อยกิโลนี่หว่า ปลาจีนตัวใหญ่เลย
อืม
ตามมา อันนี้อันนี้เราถือกล้องมันต้องมันต้องมาดับนะกล้องเพิ่งดับนะ เดี๋ยวเราก็ถือไปข้างเรา อ่ะตามมา อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
กระบุงครับ
ฮะ
ตัวจากน้ำครับ
ขโมยตักน้ำ เขาเรียกว่าแค่แค่
แค่จากน้ำครับ
เออ ตามมาตามมา
มันเปียกแล้วรถอะไรครับ
ฮะ
เอาไปรถอะไรครับมันเปียกแล้วนี่
อะไรเปียก
ก็ดินมันเปียกอยู่ ดินมันชุ่มอยู่
มันเปียกก็ต้องช่วยเขา เดี๋ยวให้ไปสีเขียวไหมเนี่ย
ครับ
ก็ อ่ะดีไหมตามมา
ดีครับ ออกกำลังกาย
มันก็ต้องออกกำลังกายไง อันนี้มันไม่แพงนะอันนี้มันสี่สิบบาทนะ
ครับ
อันนี้มันแปดสิบบาท
อืม
แต่ไม้มันแพง
ไปซื้อไปซื้อที่ไหนผมก็อยากได้อยู่
เข้าใจใช่ไหม เออ
อยากได้ไปตักเล่นๆอยู่รดน้ำรดไป อยากได้อยู่
ซื้อเอาซื้อในลาซาด้าเยอะแยะ
อันนี้สั่งในลาซาด้าหรอ
เออ ไม้ก็ให้เขาทำให้
อืม
มามา รถทุเรียนมาน้ำทุเรียน ส่องไปที่ทุเรียนเห็นป่ะ เห็นไหมดีไหม
ดีครับ
นี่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 เอาอย่างอันนี้มันเบา เนี่ย
อืม
มันเบา ของปลอม โอ้น้ำลดเร็วมากเลยไหมไปลง
ครับมันฝนมันหยุดตกแล้วมัน
ฮะ
มันหมดฝนแล้ว
ลดเร็วจริงๆ ลดเร็วเกินไปแล้ว เนี่ยเป็นไง ดีไหม
ดี
นี่มันก็เหนียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะดีแล้วล่ะ
จัดการให้หมดเลย
พยุง อ้วนไหม
อ้วนเนี่ย
สองปีแล้วไปเรากลับ ปิดเลย